สนับสนุนโดยขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรรสชาติดีมีประโยชน์มีจำหน่ายที่บิ๊กซีแม็กแวลูและซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย ชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรรสชาติดีมีประโยชน์มีจำหน่ายที่บิ๊กซีท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตและซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยช่วง Happy Trip Happy Tour ความสุขอย่างนี้จะกลับมาอีกครั้งกับทริปกินเที่ยว Around the World on Tour ไหว้พระเสริมบารมีปีมะเสงกับทริปฮ่องกงเซินเจิ้น4 วัน 3 คืนในคอนเซปต์เที่ยวเจาะลึกกินอร่อยนอนสบายช็อปกระจายกับเฮียซงเล่งหงสักการะพระใหญ่ที่เกาะลันเตาเทพกังหันที่วัดแชกงหมิววัดหวังต้าเซียนหนึ่งในวัดที่โด่งดังที่สุดของเกาะฮ่องกงนมัสการเจ้าแม่กวนอิมณวัดชีหลินปิดท้ายกับการขอพรพระสามชาติที่เซินเจิ้นและพลาดไม่ได้กับเมนูเด็ดอีกมากมายพิเศษคณะเดียวเท่านั้นแล้วไปเที่ยวไหว้พระเสริมบารมีกับเฮียซงเล่งหงด้วยกันนะครับ สนับสนุนการเดินทางโดย กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Car-ractor คนมีสไตล์ครับการพูดคุยของเราในช่วงนี้ครับสนับสนุนโดยภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท 62 ครับภัตตาคารของครอบครัวเฮียซ้งเล่งหงเองนะครับใครมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์หรือแม้แต่งานมงคลสมรสนะที่เล่งหงสุขุมวิท 62 มีไว้บริการนะครับ 023116155 ครับคุณบอมครับ
ครับ
ช่วงสุดท้ายของเราแล้วอยากจะถามมากเลยเป็นการส่วนตัวอยากจะถามแทนท่านผู้ชมว่า
ครับ
มีพระองค์ไหนที่คุณมีเยอะแยะไปหมดเลยนะพระทองคำแต่มีองค์ไหนที่กว่าคุณจะได้มาเนี่ยมันยากมากเลย
ครับ คือจริงๆแล้วพระทองคำที่ผมเก็บสะสมไว้เนี่ย ไม่มีองค์ไหนได้ง่ายเลย
ยากทุกองค์
เพราะว่าถ้าเผื่อมันได้ง่ายเนี่ยมันก็ไม่ใช่ผมอ่ะ
<laughs>
มันคนอื่นมันก็ต้องมีได้ผมอยากจะต้องของผมต้องยากทุกองค์เลย ยากแล้วค่อนข้างจะยากมากเพราะผมแบบบางทีมันไม่ใช่ของเราอ่ะเราจะต้องไปพยายามอ่ะ
ต้องพยายามทุกองค์
ไป ต้องไปพยายามคือหมายความว่าคนเขาก็อย่างคนเขาได้เบอร์หนึ่งอย่างเงี้ย
ครับ
ถามหน่อยดิว่าใครเขาอยากจะขาย
ก็ต้องคนไม่ธรรมดานะถึงจะได้เบอร์หนึ่ง
บางทีเราก็ไม่รู้จักเขาอ่ะอยู่ๆจะเข้าไปเขาไม่ขายเราจะทำยังไง
อ่า
เราก็ต้องโอ้โหต้องไปไหว้วานคนนี้เขาเกรงใจใครวะ
อ่า <laughs>
ต้องไปแบบต้องไปแผนหลายๆต้องวางแผนเอ๊ะจะไปซื้อพระคนเองต้องวางแผน
เออถึง
คิดดูไอ้นี่ที่เราอยากได้เราอยากจะได้ของ
ครับ ครับผม
สรุปแล้วผมว่าพระที่อยู่ใน
ที่คุณเก็บไว้ในกลุ่มของคุณเนี่ย
ที่ผมเก็บไว้ ทุกองค์ก็ จะค่อนข้างจะหายแต่ก็มีที่องค์ที่แบบรักและแบบโอ้โหยากจริงๆมากเลย
ยากหมด อืม
รอจนเรียกว่า พ่อเขาตาย
โหขนาดนั้นเลย
อยากจะได้ตั้งแต่สมัยพ่อไม่ขายพ่อตายก็ไปตามตื้อลูกเขา ลูกเขาไม่ขาย ยังต้องส่งลูกเราเข้าไปจีบอะไรอย่างนี้เลยก็ยังมันต้องอย่างนั้น
โอ้โห ขนาดนั้นเลยนะ
มันยากจริงๆอยากได้ของสวย
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าคุณนี่เป็นคนหนึ่งซึ่งมีความพยายามกับเรื่องการสะสมพระทองคำผมว่าคนเดียวละตอนนี้ที่คุณพยายามขนาดนี้แหละในประเทศไทยเนี่ยผมว่าคุณเนี่ยสุดยอดแล้วล่ะ
ถือคติ มี
แต่ต้องความอดทน
ครับผมเนี่ยจะบอกเฮียไว้สักนิดหนึ่งก็คือ
ถูกไหม
การเล่นพระเนี่ยเก็บสะสมพระเนี่ยผมเนี่ยเก็บไว้ให้ลูกหลาน
อ๋อ
เขาจะได้ รู้คุณค่า เราเนี่ยสะสมพระมาตั้งแต่สมัยเราเป็นเด็กเราเริ่มเก็บมาตั้งแต่องค์ละหมื่น
อืม
10 ปีต่อมากลายเป็นองค์ละ 200,000 300,000
อืม
15 ปีต่อมากลายเป็นองค์ละล้าน
อืม
พระบางองค์ที่ผมซื้อมาบางทีต้นทุนต่ำหมื่นเดียวเดี๋ยวนี้12 ล้าน13 ล้าน ผมก็
เป็นสมบัติของครอบครัว
ใช่
อ๋อเป็นการลงทุนอย่างนั้นที่อย่างที่คุณบอมบอก
ครับ
ใช่ไหม
แต่ว่าเราจังหวะเราอาจจะโชคดีหรือบางทีเราโชคไม่ดีมันก็พระไม่ดังแล้วเราทำไง
อืม ไม่รู้จะว่ายังไงอยู่ที่วาสนา
ใช่
ถูกไหมฮะมีวาสนาถึงเวลาก็มาเอง
มาเอง
ถูกไหมฮะเอาละครับทีนี้อยากให้คุณบอมเนี่ยพูดถึงแนวคิดเผื่อท่านผู้ชมที่เป็นเด็กวัยรุ่นซึ่งเริ่ม อยากจะร่ำเรียนหรือศึกษาเรื่องพระเครื่องเนี่ยมีวิธีการแนะนำน้องๆเขายังไงบ้าง
โหการจะเล่นพระเนี่ยนะขั้นที่หนึ่ง
ครับ
ทุกอย่างไม่ว่าจะเล่นพระหรือว่าอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่
ครับ
เด็กๆน้องๆรุ่นใหม่ จำเอาไว้เลย ขั้นแรกต้องศึกษา
ครับ
สองใจต้องรัก
ครับ
ใจต้องรักก่อนนะไม่ใช่เห็นเขา
เขามีแล้วก็อยากนะมี
เล็กนะกูมั่ง ไม่รู้อะไรเลยฟังเขา
อืม อืม
คอยฟังเขาไม่ใช่สาม ต้องมีนอกจากมีใจรักแล้วต้องมีสมอง
อืม
ความจำ
ครับ
เป็นเลิศ
อืม
นะฮะ
ครับ
จำตำหนิจำรุ่นจำพิมพ์
อืม อืม
ให้ได้ สี่
ครับ
หู
หูเกี่ยวกับด้วยเกี่ยวด้วยเหรอ
แน่นอนสำคัญที่สุด
ครับเกี่ยวยังไงเอ่ย
อย่าหูเบา สะสมพระอย่าหูเบาครับ
<laughs> อย่าหูเบานะอาจจะโดนหลอกได้
ครับอย่าเชื่อเขาครับอย่าเชียร์เชื่อคำเชียร์
อืม
คนขายพระเขาส่วนมากเขาพูดเก่ง
อ่าอ่า
ขนาดลิงกำลังกินกล้วยอยู่
ครับ
เขาสามารถพูดให้ลิงเอายื่นกล้วยให้กินได้ ลองคิดดูแล้วกันฮะขนาดลิงกินกล้วยอยู่ เขายังพูดให้ลิงเอากล้วยมากินได้นะให้เรากินคิดดูกันแล้วกันฮะเพราะฉะนั้น้
โอ
ต้องระวังฮะสำคัญที่สุดคือแล้ว ต้องมีใจ นอกจากใจที่ว่าต้อง
อืมอืมอืม
มั่น
อืม
คือต้องมีใจ เชื่อมั่นในตัวเอง
อ่า
ต้องเชื่อมั่นว่า
อันเนี้ยคือเป๊ะแน่นอน
ใช่ไหวพริบปฏิภาณสำคัญ
แล้วถ้าเกิดน้องๆที่อยากจะเข้ามาสะสมเนี่ยอาจจะเริ่มยังไม่มีสตุ้งสตังค์
นี่แหละ
เริ่มต้นยังไงครับ
ศึกษาก่อนปุ๊บพอเริ่มรู้แล้วอะไรแล้วก็จะรู้แล้วว่าก็เริ่มจากเล็กๆน้อยๆก่อนพระเนี่ยเขามีหลายเนื้อ
อืม อืม
ไม่ต้องมีตังค์ยังเล่นได้เลย จริงๆ
<laughs> ไปทำวัดสวัสดีครับ
ทุกครั้งที่เขามีการพุทธาภิเษกพระเนี่ยเขาแจก
<laughs> ครับ อืม
ทุกครั้งที่เขามีพิธีเนี่ยเขาจะแจกคนที่ไปร่วมงานเนี่ยทางวัดจะแจก
ครับ
เห็นไหมอย่างที่เราไป
อืมอืม
รุ่นระฆัง
อ่า อ่า
เขายังต้องแจก 5,000 องค์ใช่ครูบาอริยชาติ
ครูบาอริยชาติอ่า
วันนี้นะเราคุยกันมาค่อนข้างจะนาน
ครับ
ของผมเนี่ยจริงๆแล้ว ผมเป็นคนสะสมพระ
ครับ
แต่ยังมีองค์หนึ่ง ที่ผมเนี่ย ไม่สามารถที่จะลืมได้
ครับ
แต่ผมจะบอกให้ เฮียเอาให้เฮียดู องค์นี้นะฮะ เป็นพระจากทางเชียงรายครูบาอริยชาติ
ครับ โอ้โหท่านกำลังดังเลยนะ
วัด อ๋อเนี่ยวัดแสงแก้ว นี่นะฮะ
โอ้โห
รุ่นอะไรรู้ไหมเฮีย
รุ่นอะไรครับ
รวยทันใจ โอ้โห
รวยทันใจ
นี่เลย
ครูบาอริยชาติ
ใช่
โอ้วัดแสงแก้วโพธิญาณนะ
โอ้เนี่ย วัดแสง ใช่
ใครถ้าหากว่ากำลังหาอยู่นะ
ครับ
มี number ไหม serial number มีไหมองค์เนี้ย
<laughs> รุ่นนี้ไม่มี serial number ฮะ
ครับ
แต่เป็นรุ่นรวยทันใจ รุ่นนี้สร้างทองคำ58 องค์ฮะ
58 องค์1ใน58อยู่กับบอมบางนา
3ครับ ไม่ใช่1
ไม่เคยเช่าองค์เดียวเลยนะบอมบางนาเนี่ย
ลูกผมหลายคน
นี่นะครับเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งบอมเขาบอกว่ารักมากเลยนะครับแล้ววันนี้นะครับคุณก็ได้รู้จักกับชีวิตของเขานะครับผมบอกแล้วไงว่าแขกรับเชิญของ Car-ractor คนมีสไตล์แต่ละสัปดาห์ต้องไม่ธรรมดาครับวันนี้คุณได้เห็นเรื่องราวของคุณบอมบางนาอยากให้ท่านชมถ้าว่ารักการสะสมพระนะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลยอีก10 ปี 20 ปีข้างหน้าคุณอาจจะมีพระสวยๆพระดีๆเก็บไว้อยู่ในกุของบ้านท่านเหมือนคุณบอมบางนาก็ได้สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณบอมบางนามากๆที่แวะมาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษของ Car-ractor คนมีสไตล์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ตลอดระยะเวลาพูดคุยกับคุณบอมบางนานะครับเฮียซงเล่งหงสัมผัสได้ว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนช่างเลือกครับแม้แต่การเช่าพระเขาก็เลือกเช่าพระทองคำเพราะเขาบอกผมไว้ว่าเมื่อกาลเวลาผ่านไปสิ่งที่เขาสะสมไว้จะมีมูลค่าเพิ่มพูนนะครับนอกจากพุทธคุณที่เขาได้แล้วที่สำคัญครับผมว่าเขาสะสมพระอย่างนี้มาตลอดชีวิตของเขาในอนาคตอันใกล้บอมบางนาจะต้องเป็น ผู้เชี่ยวชาญหรือเป็นเซียน สะสมพระทองคำที่อยู่ในกุของเขาเยอะที่สุดในประเทศไทยก็ได้นะครับ